สวัสดีครับ พบกับ Microsoft Office Excel นะครับ ในเวอร์ชัน สองพันสิบสาม ลักษณะการใช้งาน การใช้งานเบื้องต้นนะครับ เราจะเสนอเป็นตอน อี พี สอง นะครับ การใช้สูตรคำนวณอย่างง่ายที่ใช้บ่อยนะครับ เช่น sum นะครับ min max average นะครับ เรามาดูการใช้งานนะครับ มาติดตามกันดูนะครับ ลักษณะของตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างที่เรา ได้ให้พวกเราได้หัดทำนะครับ เกี่ยวกับ การผสานเซลล์นะครับ การใช้เส้นขอบนะครับ ใช้เส้นขอบ การเพิ่มการเติมขอบหน้าขอบหลัง การระบายสีนะครับ ในพื้นที่ การผสานเซลล์รวมเซลล์ต่างๆนะครับ แล้วก็การเปลี่ยน สีของแท็บนะครับ หรือว่าชิด การเปลี่ยน ชื่อนะครับ ชื่อชีตนะครับ ก็วันนี้เราจะขึ้น สูตรกันนะครับ เป็นสูตรอย่างง่ายกันนะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างแล้วก็หัดทบทวนไปกันพร้อมกันนะครับ เราจะเปิดชีตใหม่ชีตสามแล้วกันนะครับ เปลี่ยนชีตสามเราจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นการบันทึกคะแนนนะครับ ทำไงครับ เปลี่ยนชื่อชีต เมาส์มาชี้ที่ชีตนะฮะคลิกขวา เนี่ยมันมีเปลี่ยนชื่อนะครับ เราสามารถจะลบจะย้ายจะอะไรก็ได้นะครับ สีของแท็บจำได้ไหมครับ สีของแท็บ อันนี้เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่ออ่าเอาเป็น อ่าแบบบันทึกคะแนนแล้วกันนะครับ พิมพ์ไป เราจะเอาชื่อแบบบันทึกคะแนนนะครับ อืมอันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาสักทีนะครับ <laughs> แบบบันทึกนะครับ บันทึกคะแนน นะครับ เอาเท่านี้พอ นะจากนั้นก็จะให้สีมันเข้าสักเล็กน้อยทำไงนะครับเอาคลิกขวา สีแท็บนะครับ ทำได้นะครับ เอาสีนี้แล้วกันสี สีไม่ค่อยชัดอ่ะถ้าดูดูดิโอ้ก็ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งอันที่สองนะครับ ให้เรา เขียนในช่องของเซลล์ นะครับ เอ หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ แบบบันทึกคะแนน วิชาเขียนแบบแล้วกันนะครับ วิชาเขียนแบบ อันนี้ถ้าจะผสานเซลล์นะครับ ก็ ลากเมาส์นะครับ จากบริเวณ เซลล์นะครับ จากนั้นก็จัด ผสานและกึ่งกลางนะครับ เราก็เสร็จอ่าอันที่หนึ่งจัดได้เรียบร้อย อันที่สอง อันที่สองนี่จะเป็นอ่า เป็นลำดับแล้วกันนะครับ ลำดับเราก็สามารถที่จะเลื่อนจำได้ไหมครับลำดับมันตัวเล็กนะครับ แค่หนึ่ง สอง สาม อ่าเราสามารถใช้เมาส์นะครับ มาคลิกที่หัวข้อที่คอลัมน์ A นะครับ จากนั้นคลิกขวา แล้วก็จัดอะไรครับ จัดความกว้างนะครับ เลื่อนมาคลิกซ้ายจะจัดความกว้างนะครับ จากนั้นเราก็ใส่แค่ลำดับเราใส่ห้าได้นะครับ พื้นที่ห้าเราทำได้นะครับ จากนั้นก็ตกลงพิมพ์ห้าตกลง นะขยับเข้าไป จากนั้นชื่อสกุลนี่ค่อนข้างจะ ต้องลองนะครับ ลอง ลากดูนะครับ โดยใช้เมาส์ไปที่คอลัมน์ บี ซี นะครับ คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับ เป็นการจัดอย่างหยาบก่อนนะครับ ก็เอา ยี่สิบ นะครับ ก็คงประมาณ ยี่สิบ นะครับ เอาคลิกเลยนะ แน่ใจ ยี่สิบ นะครับ คลิกที่คอลัมน์ B คลิกขวา คลิกซ้ายที่ความกว้างคอลัมน์นะครับ พิมพ์ ยี่สิบ อันนี้ ยี่สิบจุดสองห้า โอเค ยี่สิบ พิมพ์ใหม่นะครับ ตกลง enter นะครับ จัดให้ จากนั้นคะแนน คะแนนระหว่างภาคก็จะ เอาเป็น ครั้งที่ก็แล้วกันนะครับ เอาครั้ง ที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สอง เอาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง นะครับ พิมพ์ไปนะครับ ครั้งที่สอง เอาสักสามครั้งอ่ะ ครั้งที่ อ้าว ครั้ง ครั้ง <laughs> ครั้งนะครับที่สาม โอเค เอาละ จากนั้นเราจะมาจัดการอะไรบ้างนะครับ ก็ <laughs> คือจัดการคะแนน คะแนนระหว่างภาคเนี่ย ให้มันเป็นเซลล์เดียวกันซะนะครับ มาประสานจัดกลาง เรียบร้อย อ่ะ ครั้งหนึ่ง สอง สาม โอเค ถูกต้อง รายชื่อ อ่า โอเค ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะไปแบ่ง เราจะจัดเป็น อ่า คะแนนรวมทั้งหมดนะครับ คะแนนรวมทั้งหมด ก็หมายความว่า เราอาจจะจัดเก็บ สามสิบ คะแนนเนี่ยนะครับ เอาอันนี้อะไรขึ้นมา อะไร อะไรไปโดน <laughs> อะไรไปโดน เอา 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 อ๋อ หนังสือไปโดนทับเขานะครับ โอเค คะแนนระหว่างภาค อันนี้เราจะเป็นคะแนนระหว่างภาค ครั้งหนึ่งสองสาม อ่า สวเก็บ สามสิบ คะแนน อะไรนี้ก็เป็นคะแนนรวมก็แล้วกันนะครับ อืม คะแนน รวม รวมเราทำอย่างนี้ได้ไหม รวม นะ จัดอย่างนี้ได้ป่ะเนี่ย สาร ตกลง <laughs> เอาอะไร <laughs> เอาใหม่คะแนนรวม ปึ๊บ เมื่อกี้เขาว่าไง การประสานเซลล์จะเก็บเฉพาะข้อมูลด้านซ้ายเท่านั้น ข้อมูลอื่นจะถูกลบทิ้ง อ๋อ โอเค ยกเลิก ถ้าอย่างนั้น เราก็ อันนี้เอาเป็นคะแนนรวม เดี๋ยวนะ จัดรูปแบบเซลล์ล่ะ จัดรูปแบบเซลล์นะครับ ผสานเซลล์ แล้วก็แนวตั้ง แนวนอน แนวตั้ง เอากึ่งกลาง มันก็กึ่งกลางแล้วมั้งนะ อ๋อ เขาไม่ให้ <laughs> เออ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  เขาจะเอาคะแนนรวมอย่างเดียว มีทางเดียวก็คือขยายนะครับ ขยาย คะแนนรวมพิมพ์เข้าไป รวมนะครับ นี่ จากนั้นก็เป็นอะไรครับ คะแนนเฉลี่ย คะแนนรวมสวยไหมเนี่ย ถ้าจะเอาไว้เหมือนเดิม อืม ก็เอาไว้ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ คือคือจัดแล้วไม่สวย เอาใหม่ คืนไป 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 อันนี้ไม่เอาละ นี่ให้เขารวมอยู่นี่ก็แล้วกัน อ๋ออ๋ออันนี้ก็เป็นคะแนนรวมนะครับ อืม อย่างนี้สวยครับ นี่นะครับ อ่า จากนั้นก็ระหว่างภาค ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม คะแนนรวมต้องอยู่บน อันนี้เป็นคะแนน <laughs> โอ้ย ตาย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 นะครับ เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่จัดใหม่จัดใหม่ครับ ใจเย็นครับ ใจเย็น เราจะทำให้เขาเหมือนเดิมทำไงนะครับ ยกเลิกเนี่ย เนี่ย คือตอนนี้เราจะให้เหมือนเดิมเนี่ย เอาประสานเซลล์ออกนะครับ ประสานเซลล์ออก เราจะให้เขาประสานสามพอนะครับ ประสานสามพอ ประสานใหม่ <laughs> อันนี้เราเอาเป็นคะแนนรวมนะครับ คะแนนรวม แล้วก็คะแนนรวม แล้วนี้เราใส่สามสิบใช่ไหมครับ อันนี้คะแนนหนึ่ง สอง สามอะไรประมาณนี้ คะแนนรวมก็เป็นสามสิบคะแนน สิบสาม โอเค อันนี้เราใส่คะแนนรวมนะครับ คะแนนรวม โอเค อันนี้ก็ อันนี้ก็เต็มสิบนะครับ เต็มสิบอยู่แล้ว เฮ้ย เต็มสามสิบเลย รวมสามสิบ อ่า โอเค ใส่ทิ้งไว้ก่อน จากนั้นตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นเฉลี่ย คะแนนเฉลี่ยนะครับ คะแนนเฉลี่ยนะครับ อันนี้มาจัดเห็นไหม คะแนนเฉลี่ยเนี่ยมัน มันเลย เราจะให้รวมไหมเนี่ย ดึงได้ไหม ปื๊ด อ่า พอดีเลยนะครับ พอดีเต็มหน้ากระดาษ โอเคนะครับ เราจะเอาเท่านี้ เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อ๋อ มันเลยมา มาอีกสองช่อง ถ้าอย่างนี้นะครับนักเรียนครับ ถ้าแบบนี้ คือเราต้องการให้อยู่ในขอบเขต เราต้องให้เขา อ่า ยกเลิกการประสานเซลล์ แล้วก็จัด จัดใหม่นะครับ เพราะว่าดูนะครับ ปุ๊บ เนี่ย มัน มันกินมา H กับ I ด้วยนะครับ เราก็ยกเลิกตัวนี้ เห็นไหมครับเห็นไหม มันมีผสานผสานเซลล์ทิ้งไว้ตรง เครื่องหมาย checkbox ตัวนี้นะครับคลิกซ้ายออกไปตกลง นะครับทีนี้จัดใหม่นะครับจัดเฉพาะที่ขอบเขตกระดาษ เอ สี่ นะครับ นะระบายไปแล้วก็ให้เขาทำใหม่ นะครับทำใหม่เรียบร้อย โอเคจากนั้นก็จะลองป้อนเอานักศึกษาสักสามคนพอ <laughs> สักสามคนพอ อืม โอเค นายสุริยานาย อ๋อสุริยันไม่ใช่สุริยา อืม เอานายอดุล ยอดเพชร อ่า เอานายเอาครั้งที่ไม่ได้ดิเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมุกเอาครั้งที่สามเอ้ยคนที่สาม เอานาย นายอะไรนะ นายปิยะ นะครับ นายปิยะ ขจรไกร อ่าโอเคสามคนนะครับ ทีนี้ทีนี้มีปัญหาว่า ข้อมูลนะครับมันจะอยู่ เนี่ยนี่ป้อนไม่ได้ไหมก็จะให้พวกเราตัดนะครับตัดแล้วก็วางใหม่ เราจะตัดนะครับตัดปั๊บตัดแบบนี้นะครับตัดออกแล้วก็วางนะครับคัดอ่ะ นะครับเราจะตัด ตรง ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนมาอีกบรรทัดหนึ่งอ่ะนะครับเลื่อนอีกบรรทัดหนึ่งอ่ะลองลองดู นะครับใช้คำสั่งคลิกบริเวณที่เราต้องการข้อมูลเราเราจะตัดแล้วก็ลดลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับคลิกขวาตัดใช้กรรไกรตัวนี้ครับตัด นะครับเขาก็จะวิ่งอย่างนี้ จากนั้นเราก็เอาเมาส์มาคลิกที่ เอ สี่ เนี่ยนะครับ เอ สี่ ช่องเนี้ยคือเราจะให้เขาลดลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ คลิกนะครับจากนั้นก็คลิกขวาแล้ววางนะครับวางนะครับทันไหมครับ นะครับเขาก็จะ เลื่อนเข้ามาข้างล่างนะครับ ทันหรือเปล่าเอาใหม่นะ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้มันจะอยู่ในในเนี่ย แบบฟอร์มคือ ของเรามันจะขึ้นมาบรรทัดหนึ่งเราต้องการจะให้ลดลงบรรทัดหนึ่งเพื่อ คะแนน นายสุริยันบันเช้าเนี่ยนะครับเขาจะได้ป้อนครั้งหนึ่งสองสามเนี่ยได้ถูกอันนี้มันขึ้นมานะครับวิธีการคัดนะครับระบายปุ๊บ ตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลเรานะครับจากนั้นคลิกขวา แล้วก็ใช้กรรไกรตัดเนี่ยคลิกซ้ายนะครับจากนั้นก็เอาเมาส์นะครับ เลื่อนมาที่เราต้องการ ตรงตรงหัวมันนะครับตรงหัวมันตรงนี้จะวางตรงนี้เราก็คลิกซ้ายวางนะครับคลิกซ้ายไปในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วคลิกขวา แล้วก็วางใช้วางตัวนี้นะครับคลิกวาง แล้วก็กดปุ่ม escape นะครับ อี เอส ซี นะครับ แล้วก็คลิกข้างนอก อันนี้เขาก็จะเลื่อนให้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เราจะจัดตรงนี้ให้จัด จัดกลางนะครับ ให้เขาประสานเซลล์กันก่อนนะครับ ประสานเซลล์แล้วจัดกลางนะครับ ลองดูนี่ ปึ๊บ เนี่ย แต่พอคลิกปุ๊บมันไม่จัดกลางนะครับ เราก็สามารถคลิกขวานะครับ คลิกขวานะ ตัวนี้คือเราต้องการตัวนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ คลิกขวาแล้วก็จัดรูปแบบเซลล์นะครับ เดี๋ยวมันก็กลับมาที่เดิมเห็นไหมประสานเซลล์ นะครับ ตัวนี้ นะประสานเซลล์แล้วก็ใช้ จัดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันค่อนล่างใช่ไหมค่อนล่าง อันนี้เราก็เลือกให้มัน กลางนะครับ กึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมากึ่งกลาง จากนั้นเราใช้โอเคงาขึ้นไปแล้วนะครับ ระดับที่ก็เหมือนกัน ระดับที่เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ นะ มันก็ตกล่างอยู่ เราก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาจัดรูปแบบเซลล์นะครับ แล้วก็ จัดกลาง นะครับ โอเคนะครับ ขยับให้เราละ จากนั้นนะครับเราสูตรที่เราต้องการโจทย์นะ โจทย์เริ่มจะมาแล้วนะครับ โจทย์จะให้ คะแนนรวมก็คือผลรวมนะครับ จะให้อ่ะเดี๋ยวเขียนข้างล่างกันแล้วกันนะครับ โจทย์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือคะแนนรวม คะแนนรวม นะครับ โจทย์ข้อที่สองก็คือ คะแนนต่ำสุดนะครับ คะแนน ต่ำสุด นะครับ แล้วก็โจทย์ข้อที่สามก็คือ คะแนนสูงสุดนะครับ คะแนนสูงสุด นะครับ รวมก็รวมก็ซัมนะครับ ที่สูตรที่เรา จะใช้นะครับ รวมก็จะใช้คำว่า sum นะครับ S U M เงี้ยนะครับ จากนั้นก็ ต่ำสุดก็อะไรครับ min นะครับ M I N เห็นไหม สูงสุดก็ max เห็นไหมครับ M A X นะครับ max โอเค เดี๋ยวเราจะ ใส่สูตรกันนะครับ ใส่สูตรกันว่า แต่ละสูตรนะครับ มันพิมพ์ยังไงนะครับ อันนี้ขอพิมพ์ เต็มก่อนนะ <laughs> เติมวงเล็บ <laughs> เติมวงเล็บนิดๆหน่อยนะครับ อ่า อันนี้เป็นโจทย์ เป็นโจทย์นะ ข้อมูลเราก็พิมพ์เสร็จละ เดี๋ยวเราค่อยแต่ง แต่งอะไรครับ แต่งเส้นขอบ โอเค นะครับ คะแนนรวม อ่า เรายังไม่ได้ป้อนข้อมูลเลย อ่า สุริยัน สุริยัน คะแนนเต็มก็ ครั้งละสิบนะครับ ครั้งละสิบ อันนี้ก็ ครั้งละสิบก็เป็นคะแนนสมมุติไปนะครับ เอาแปด อืม แปด ครั้งที่สองก็ ก็เก้า เอาเก่งหน่อยนะครับ อันนี้ก็เก้า โอเค คะแนนเยอะเนี่ย ต่อมาอดุล อดุลนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เจ็ด หก นะ อันนี้ดีขึ้นมาหน่อยแปดนะครับ จากนั้นก็ขจร คนนี้ก็ มาก็ดีนะครับ เริ่มแรกก็ดีอ่ะดีนะครับ แต่ครั้งนี้ส่งช้าคะแนนก็เสียไป เอาไปเจ็ดแล้วกัน <laughs> นะครับ นะ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูล อันนี้คะแนนรวมนะครับ คะแนนรวมอยู่นี่ละ รวมสามสิบคะแนนนะครับ เขาจะได้เท่าไหร่ นะครับ เราจะใช้สูตรก็คือคลิกมาที่ช่องที่ ต้องการผลลัพธ์นะครับ ช่องนี้ เมื่อไรก็ตามที่เราใช้สูตรจะต้องอพิมพ์คำว่าเท่ากับนะครับ ก็พิมพ์คำว่าเท่ากับ เท่ากับที่แป้นพิมพ์นะครับ พิมพ์เท่ากับ พอเท่ากับปั๊บ บรรทัดสูตรจะขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็สามารถจะใช้สูตร เท่ากับ sum นะครับ S เห็นไหมครับ U M นะครับ sum อะไรครับ ก็ sum ของ อ้าว เดี๋ยวนะครับ เอาหายไปหมดเลย หายเกลี้ยงนะครับ ถ้าอย่างง่ายนะอัตโนมัติก็รูดมาอย่างนี้ปั๊บนะครับ แล้วก็เผื่อช่อง ช่องคำตอบ จากนั้นก็ไป sum อัตโนมัติก็ได้นะครับ ตัวนี้ sum อัตโนมัติคลิกปั๊บนะครับ รวมให้เลยนะครับคำตอบอยู่นี่นะครับอลองดูที่สูตรว่าอะไรนะครับ คลิกเข้ามานะครับ เห็นไหมเขาจะบอกว่า sum แล้วก็วงเล็บ นะครับ เป็นช่วงนะครับ เป็นช่วงของเงื่อนไขนะครับ ว่าอยู่ในช่วงใดนะครับ sum วงเล็บ ซี สี่ นะครับ C เนี่ยคอลัมน์ C สี่ มาจากไหน สี่ มาจาก แถวนะแถว row ซี สี่ ก็คือช่องนี้ ซี สี่ นะครับ ซี สี่ ซี สี่ อ่ะสูตรเข้าง่าย ซี สี่ ถึงนะครับ ใช้โคลอนนะครับ ถึง อี สี่ E อันไหน ตึบๆถึงนี่เลยนะครับ เป็นช่วงนะครับ เป็นช่วงเนี่ย ช่วงจากนี่ถึงนี่นะครับแทนที่เราเราจะบอก อ่า ซี สี่ บวก ดี สี่ บวก อี สี่ นะครับ มันเราก็ใช้เครื่องหมายโคลอนแทนนะครับ โคลอนแทน เพราะนั้นอันนี้คืออัตโนมัติ อ่าจากด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็เหมือนกัน เราก็สามารถที่จะ เนี่ย ถ้าจะพิมพ์ใช่ไหมครับ เท่ากับใช่ไหมครับ เท่ากับอะไรนะ sum s u m นะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ วงเล็บใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ช่วงช่วงอะไรครับเนี่ย C ใช่ไหมครับ ซี ห้า นะ ก็พิมพ์ ช่วงนะครับ ดูดูช่วงนะครับ ช่วง ซี ห้า ใช่ไหม ซี ห้า นะครับ ซี ห้า ถึงก็ กดชิปนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายโคลอนนะครับ ถึง ถึงอะไรครับ ถึง E เนี่ย คือช่วงที่จะให้เขาเขาบวกมา E E อะไรครับ อี ห้า ใช่ไหมครับ เนี่ย อี ห้า เพราะนั้นก็อันนี้เราสามารถจะคลิกก็ได้นะครับ คลิกได้เลยนะครับ เป็นช่วงจากนั้นก็วงเล็บปิด นะครับ เราก็ใส่วงเล็บปิดไปนะครับ อันนี้ก็ แหมแป้นพิมพ์นี่ก็แค่ตั้ง นะครับ เราก็ enter นะครับ จะได้สูตรมานะครับ สูตรมา อ่ะ ตัวนี้อ่ะถ้า sum อัตโนมัตินะครับ เลื่อนมาปื๊ดอ่าเลื่อนแล้วก็เว้น ช่องหนึ่งที่จะให้คำตอบจากนั้นก็ sum นะครับ เพราะนั้นเราก็ทราบแล้วนะครับว่า ผลรวม หรือว่า sum เนี่ยสามารถจะทำได้ สองวิธีนะครับ คือการป้อนสูตรนะครับ อันนี้อะไรเลขเก้ามาจากไหน อ่านี่สูตร <laughs> ถ้าเราจะลบออกนะครับ ลบออกปุ๊บนะไม่มีละ นะครับ บางทีนักเรียนมาหลอกพิมพ์เข้ามา ใช้เครื่องคิดเลขเราบอกอาจารย์ครับตรวจนะครับ เวลาเราไปเช็คเราก็เช็คในช่องเนี่ย อ้าวไม่มีสูตรเนี่ยไม่มีสูตรแล้วคำตอบมาได้ยังไงนะครับ ก็ถือว่าผิดแหละ โอเค อันนี้ถ้ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะให้คำตอบอยู่นี่ใช่ไหมเลื่อนมาเปิด จากนั้นก็ sum ใช่ไหมครับ เพื่อได้สูตร เพื่อได้ ได้สูตรของการรวมผลผลบวกในแนวนอนเนี่ยของนายสุริยันเนี่ยนะครับ ครั้งหนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย รวม สามสิบ คะแนนเขาได้ ยี่สิบหก แล้วก็เราสามารถที่จะ Copy สูตรได้นะครับ Copy สูตรโดยการเลื่อนเมาส์มาแตะที่มุมนะครับ จนเป็นเครื่องหมาย เห็นไหมครับ เครื่องหมายบวกเล็กๆเนี่ยนะครับ จากนั้นก็คลิกซ้ายนะครับ เลื่อนลงมา เป็นการ Copy สูตรนะครับ แล้วปล่อยมือ นะครับ อันนี้ก็เขาก็จะใช้ Copy สูตรเนี่ยลงมา แล้วก็เขาก็ จะทำการบวกให้ตามสูตรที่เราให้ไปนะครับ อันนี้เป็น อ่า เป็น เป็นอะไรอ่ะ เป็นการ Copy สูตรนะครับ เพราะนั้น คะแนนรวม sum เนี่ยทุกคนทราบแล้วนะครับ ต่อมาคะแนนต่ำสุดบ้างต่ำสุด ต่ำสุดโอเคนะครับ คะแนนต่ำสุดเราก็สามารถที่จะ ใช้ นะครับ min นะครับ ใช้ min แล้วก็ใส่ช่วงคะแนนที่จะให้เขาอ่านนะครับ เท่ากับ min แล้วก็ใส่ช่วงคะแนนนะครับดู เรารู้แล้ว สามคนเนี่ยใครได้คะแนนต่ำสุดนะครับ เราจะให้คะแนนต่ำสุดอยู่นี่บรรทัดนี่นะครับ เพื่อแสดงใช่ไหมครับ เราก็ใช้ เครื่องอะไรนะครับ เวลาเราจะ หาการคำนวณอะ เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมครับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนเลย แล้วก็พิมพ์ min นะครับ M I N นะครับ สามารถใช้ตัวเล็กตัวใหญ่ได้นะครับ min แล้วก็ ใส่ช่วงนะครับ ใส่ ช่วงข้อมูลนะครับว่าจะเอาช่วงไหนนะครับ นะวงเล็บ จากนั้นก็ เราสามารถที่จะให้เขาอ่านช่วงไหน ช่วงนี้ ถึงช่วงนี้นะครับคั่นด้วยโคลอนใช่ไหมครับคั่นด้วย โคลอนนะครับ ถ้าเราหลุดมาเลยได้ไหม นะครับ เอาใหม่นะ เราจะใช้สูตร min นะครับ min m ใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ เท่ากับ min m i n วงเล็บใช่ไหมครับ นะ ช่วงนี้ นะครับเราสามารถจะดักใช้เมาส์ดัก ในช่องที่เราต้องการให้เขามองข้อมูลนะครับ จากนั้นก็ วงเล็บปิด นะครับ enter นะครับเขาก็จะอ่าน เขาก็จะเข้าไปอ่านในช่วงช่วงข้อมูลที่เราป้อนไปก็คือให้เขาอ่านในช่วงข้อมูลของ เอฟ สี่ ถึง เอฟ หก ใช่ไหมครับอ่านปุ๊บเขาก็จะตอบมาต่ำสุดเท่านี้ นะครับแล้วสูงสุดอ่ะ สูงสุดสูงสุดเราก็สามารถจะพิมพ์เท่ากับใช่ไหมครับ นะครับเราสามารถจะพิมพ์เท่ากับเพิ่ม แล้วก็ max นะครับ M A X นะฮะ max จากนั้นเราก็ ไปหาช่วงข้อมูลนะครับเครื่องหมายวงเล็บก่อนนะครับจากนั้นก็ข้อมูลเดิมแล้วก็ หนึ่ง สองคลิกเมาส์ค้างนะครับ เขาก็จะอ่านมาให้ว่าอ่านข้อมูลในช่วงที่เราต้องการนะครับ F เท่าไหร่เนี่ย เอฟ สี่ ถึง เอฟ หก ใช่ไหมครับปล่อยเมาส์นะครับจากนั้นเราก็ ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดข้อมูลนะครับจากนั้น enter ครับ เขาก็จะอ่านข้อมูลของ อ่า ข้อมูลที่ แม็กนะครับสูงสุดนะครับในช่องนี้แล้วจากนั้นเราก็อยากเราสามารถเราเราเราสามารถที่จะ หาค่าเฉลี่ยของคะแนนนะครับ ว่าจากสามสิบคะแนนเนี่ยนะครับอันนี้เราสามารถจะ copy อย่างนี้ได้ไหมเนี่ยได้นะ ก็อันนี้คือ copy เฉยๆนะครับไม่ได้มีสูตรไม่อะไร copy ข้อมูลนะครับ คะแนนเฉลี่ยถ้าสามสิบเนี่ย จะได้เท่าไหร่นะครับ เฉลี่ย อ่ะโอเคก็ใช้สูตรเท่ากับนะครับเท่ากับ ต้องเท่ากับทุกครั้งนะครับในการที่เราจะเลือกใช้สูตรนะเท่ากับ อ่ะอันนี้ก็เฉลี่ยเฉลี่ย average ใช่ไหมครับ average A V E R A G E นะ average average ก็ก็บอกช่วงเข้านะครับ บอกช่วงเข้าไป ก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บนะฮะ วงเล็บ ช่วงที่เราต้องการนะครับ ก็คือนี่นะเราก็ ลากเมาส์นะครับ ในช่องข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ในแนวนอนเนี่ยนะครับ ก็ปล่อยมือปั๊บ จากนั้นก็เครื่องหมายวงเล็บปิดนะครับ วงเล็บปิด จากนั้น enter ปัง นะครับ ก็ได้ค่าเฉลี่ยมานะครับ ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยอันนี้ต้องเท่ากับสิบ หารสามนะครับ โอเค ค่าได้เท่านี้ จากนั้นเราก็หาวิธีง่ายๆนะครับ เมื่อได้ข้อนี้มาเรียบร้อยเนี่ย อันนี้คือสูตรเห็นไหมครับ สูตรที่พิมพ์ เราสามารถจะ copy สูตรได้ครับ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่แล้วนะครับ เนี่ยคลิกตรงมุมเนี่ยชึบมาเลื่อนมาปั๊บนะครับ เห็นไหม เราเราก็มีคำถามที่ต้องการคำตอบอีกแล้วนะครับ คำถามต้องการคือตัวนี้โอ้ยทศนิยมมันเยอะจังนะครับ เราสามารถที่จะให้เขาแสดงทศนิยมสองตำแหน่งก็พอเงี้ยนะครับ เลื่อนมายังในช่องที่เราต้องการที่แสดง จากนั้นเราก็สามารถที่จะไปคลิกได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวเลขทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับทศนิยมติดกี่ตำแหน่งนะครับแค่นี้คือค่าทศนิยมทันไหมครับ ทันไหมอ่าคือดักดักข้อมูลนะครับเห็นไหมสิบตัวนั่นน่ะนะครับทศนิยมเราอยากจะได้แบบเช่นปัดเศษนะครับ แปดจุดหกเจ็ด เนี่ยนะครับ เราดักนะครับดักช่วงข้อมูล จากนั้นก็ไปคำสั่งย่อยนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นตัวเลขนะครับ เขาก็บอกตัวเลข ตำแหน่งทศนิยมเนี่ยเป็นสิบมันไม่ใช่แล้วนะครับ เราขอแค่สองนะครับปุ๊บปุ๊บเลื่อนมาสองนะครับ เราพอ จากนั้นก็จะเอาใช้ใช้ขั้นไหม หลักพัน ถ้าเอาก็ใช้ แต่ของเราไม่ถึงอ่ะนะครับ ไม่ก็ไม่ต้องใช้ ตกลงนะครับ อันนี้เขาก็จะปัดให้ได้ค่าเฉลี่ย พร้อมนะครับ โอเค จากนั้นเกือบเสร็จแล้วนะครับ เกือบเสร็จแล้ว ที่เหลือเหลืออะไร เหลือคือการตีเส้นใช่ไหมครับ ตีเส้นก็ทบทวนนะครับ ทบทวนแล้วกัน dark บริเวณที่เราต้องการนะครับ dark ข้อมูลบริเวณที่เราต้องการ อันนี้เป็นเป็นที่เราต้องการนะครับ ข้างล่างเราเอาข้างล่างด้วยกันแล้วกันอ่ะข้างล่างด้วยอ่ะอย่างเงี้ย จากนั้นก็ไปที่เส้นขอบใช่ไหมครับ เราต้องการให้เขาแสดงเส้นขอบนะครับ ก็แสดงเส้นขอบทั้งหมดปั๊บนะครับ โอเค จากนี้อ่ะช่วงนี้เราจะให้เข้าประสานเซลล์นะครับ ประสานเซลล์ซะ เพราะมันตีเป็นช่องมันไม่น่าดูนะครับอ่ะอย่างนี้เราก็ประสานเซลล์จัดครึ่งเห็นไหมจัดกึ่งกลางนะประสานเซลล์จัดกึ่งกลางนะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็จะสวยน่าดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอจบเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นการใช้ฟังก์ชัน อของ sum if นะครับ แล้วก็ if เงื่อนไขหลายเงื่อนไขนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ